คือจริงๆไทยเราก็ถือเป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้ดีในระดับสโมสรในระดับนานาชาติอะไรเงี้ยครับ
ในนามทีมชาติกับทางสโมสรก็ต่างนะเพราะว่าในนามสโมสรจะแข่งเป็นทีมสามคนครับแต่ถ้าในนามทีมชาติจะเป็นแข่งเดี่ยวความกดดันก็จะมีมากกว่าเพราะว่าเราแข่งคนเดียวแต่ถ้าเป็นทีมสามคนยังพอช่วยคุยกันได้ว่าเราต้องแก้ไงแต่พอเป็นทีมมันต้องแบบแก้หน้างานเจอคนนี้เล่นยังไงก็มีความตึงเครียดมากกว่าเยอะพอสมควรเลยครับ
แตกต่างมากครับผมมันคนละขั้วกันเลยครับอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆไตรกีฬาแต่ว่าที่เราแข่งมามันเป็นแนวเอาชีวิตรอดมันก็ต่างกันคนละขั้วเลยครับก็เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ครับ
ท้าทายดีครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นยังไงเหมือนได้ฝึกอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยทำมา
สิ่งที่เราได้รับจากการไปแข่งขันในครั้งนี้ผมคิดว่ามันคือประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ครับเพราะหนึ่งก็คือเราไปทำหน้าที่ในนามทีมชาติความคาดหวังความกดดันประสบการณ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้รับใช้ชาติเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยาก
สวัสดีครับผมพัฒนศักดิ์วรนันท์ครับชื่อเล่นชื่อจุบครับชื่อในเกมชื่อจุบจุบครับ
ทีเดชทรงสายสกุลนะครับชื่อคีนนะครับทีดีคีนครับ
ส่วนตัวผมเริ่มตั้งแต่ FIFA Online สามครับก็ถ้าปีนี้ก็เป็นปีที่หกแล้วที่แข่งมาจนถึงตอนนี้ครับ
FIFA Online สามครับแต่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับตอนนี้ประมาณสิบปีได้แล้วครับ
ส่วนตัวก็ซ้อมอยู่ที่บ้านครับซ้อมหนึ่งวันก็ สามสี่ ชั่วโมงก็พยายามดูคู่แข่งที่เราเจอว่าเราเจอชาติไหนควรจะรับมือยังไงครับ
พยายามเล่นให้มันคุ้นมือไว้ครับจริงๆมันก็มีรายการในระดับสโมสรที่พวกผมต้องไปแข่งอยู่แล้วก็พยายามเล่นให้ไม่ห่างมือให้อยู่ในฟอร์มที่โอเคครับเพราะเดี๋ยวหน้างานหรือสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยต้องพยายามปรับตัวให้ให้ทันแต่ก็พยายามเล่นให้คงที่ไว้ก่อนในเรื่องของการเล่นของตัวเอง
ถ้าในนามทีมชาติกับทางสโมสรก็ต่างนะเพราะว่าในนามสโมสรจะแข่งเป็นทีมสามคนครับแต่ถ้าเป็นในนามทีมชาติจะเป็นแข่งเดี่ยวความกดดันก็จะมีมากกว่าเพราะว่าเราแข่งคนเดียวแต่ถ้าเป็นทีมมันยังมีสามคนยังพอช่วยคุยกันได้ว่าเราต้องแก้ไงแต่พอเป็นทีมมันต้องแบบแก้หน้างานต้องปรับหน้างานว่าเจอคนนี้เล่นยังไงอะไรเนี้ยก็มีความตึงเครียดมากกว่าเยอะพอสมควรเลยครับ
คงเป็นความต่างเรื่องความกดดันครับหลักๆด้วยความที่ว่าผมก็มีประสบการณ์ที่เคยไปแข่งมาหนึ่งรอบแล้วในรายการซีเกมไงครับมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนแข่งฟีฟ่าในระดับสโมสรปกตินะครับการแข่งขันรูปแบบหรือว่าการเลือกตัวนักเตะมันก็เหมือนเหมือนเหมือนกันพอเราได้ลองมาติดตามหรือได้มารับฟังคอมเมนต์จากกองเชียร์อะไรเงี้ยครับเป็นผู้ติดตามที่แบบว่าไม่ได้เล่นเกมนี้ด้วยซ้ำครับบางคนที่มาเชียร์เราเขามาเชียร์ด้วยความที่เป็นทีมชาติไทยจริงๆมันเหมือนเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นแต่ก็เป็นกำลังใจที่ดีครับที่จะให้แบบทำผลงานออกมาให้ดีก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็จะทำเต็มที่ครับ
พยายามฟังเพลงอะไรอย่างนี้ก่อนแข่งครับเพราะว่าตอนที่แข่งที่ข้างหน้างานมันมีทั้งคนเชียร์คนดูครับมีทั้งเสียงตบมือเสียงอะไรก็ว่าไปครับมันจะกดดัน แบบทวีคูณเลยพอเราลงแข่งแล้วเจอชาติเขาเนี่ยก็คือแบบเขาเชียร์มากพยายามฟังเพลงก่อนแข่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็พยายามแบบวอร์มนงวอร์มนิ้วอะไรก่อนครับพยายามแบบเล่นให้เป็นตัวเองเหมือนตอนที่เราซ้อมผลงานก็จะออกมาดีเองครับ
พยายาม relax ครับผ่อนคลายในสถานการณ์ต่างๆเหมือนแบบซึมซับบรรยากาศแบบว่าบนเวทีอะไรเงี้ยครับบางทีมันเป็นความกดดันเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวพยายามซึมซับบรรยากาศภายในงานนั้นๆแล้วก็ด้วยด้วยในรายละเอียดเกมก็คงเป็นจังหวะการเข้าสู่เกมให้ไวที่สุดอย่างเกมฟีฟ่าเกมหนึ่งมันเล่นประมาณสิบนาทีอย่างเงี้ยครับคุณแทบไม่มีเวลาแก้ตัวเลยถ้าสมมติคุณผิดพลาดอะไรพยายามเข้าสู่เกมของตัวเองให้ไวที่สุดเพื่อที่จะ กดดันคู่แข่งฝั่งตรงข้ามด้วยบวกกับสร้างความมั่นใจให้ตัวเองไปในตัวด้วยอะไรประมาณนั้นครับ
ก็ถ้าหลักๆก็จะเป็นจีนกับเกาหลีเพราะว่าจีนปีนี้ก็เป็นเจ้าภาพส่วนเกาหลีเขาก็ในนามสโมสรเขาก็เป็นแชมป์มาสองครั้งแล้วหลักๆคงจะเป็นสองชาตินี้ครับส่วนถ้าถามว่าแตกต่างไงเกาหลีเขาจะเล่นเป็นบอลบุกครับบุกค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วแต่ส่วนจีนจะเป็นบอลเหนียวไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับบอลเกมรับแบบพยายามเล่นให้เป็นเกมตัวเองครับอย่าเล่นแบบเข้าเกมของเขาครับมันทำให้แบบเราเสียทรงบอลเกมแบบตอนเล่นพยายามปรับตัวให้เข้าสู่เกมของตัวเองให้ไวที่สุดครับ
คือจริงๆไทยเราก็ถือเป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้ดีในระดับสโมสรในระดับนานาชาติอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าให้เลือกมาหนึ่งทีมก็คงเป็นประเทศเกาหลีครับเกาหลีก็เป็นคู่แข่งที่สู้กันมายาวนานเลยครับในในระดับนานาชาติคือเจอกันบ่อยมากหรือต่อให้จะมีช่วงที่เขาแบบ drop ลงไปก็แป๊บสักพักเขาก็จะกลับมามีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนในเรื่องของการต่อบอลการเข้าทำในกรอบที่แบบแปลกหูแปลกตาบางทีเป็นแบบแนวทางใหม่ๆให้ผู้เล่นไทยด้วยซ้ำครับในเรื่องของผลการแข่งขันที่ออกมาก็ไม่ใช่ว่าแบบเจอแล้วแพ้ทุกรอบก็ยังมีชนะมีผลัดกันไปครับก็คงเป็นที่จังหวะเกมแล้วก็ความมั่นใจณณเวลานั้นๆในสถานการณ์นั้นๆอะไรเงี้ยครับ
ก็พยายามจะเพิ่มความเขี้ยวความเขี้ยวคือพยายามแบบเล่นค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ดูคู่แข่งมากกว่าว่าเขาจะเล่นมาในทรงบอลแบบไหนครับแล้วก็พยายามปรับตัวเข้าสู่เกมของตัวเองให้ไวที่สุดปรับตัวในที่แข่งที่นั้นให้ไวที่สุดให้แบบว่าอ่าอย่าลกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าแบบตื่นตระหนกอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามเล่นให้เป็นตัวเอง
ฝึกเรื่องของแท็กติกในหลายๆอย่างครับจังหวะเจอคู่ต่อสู้ที่แพ็กเกมรับเราคงต้องหาช่องทางในการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้นบางประเทศเขาก็เขามาเล่นเขาก็รู้ว่าแบบเป็นรองหรือบางบางประเทศเขาก็เป็นต่อเขาอาจจะโหมบุกใส่เราบางประเทศอาจจะมาเน้นตั้งรับใส่เราเราก็คงต้องมีวิธีรับมือที่หลากหลายเพื่อมี option ในการสู้กับแต่ละสไตล์ที่ต่างกันไปอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวผมก็พยายามหวังประสบการณ์จากชาติอื่นที่มาแข่งด้วยครับปกติเราแข่งในนามสโมสรจะเจอแค่แบบเกาหลีหรือเวียดนามพวกนี้ครับรอบนี้ก็จะมาตั้งหลายหลายชาติแล้วก็พยายามปรับหรือเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามมาปรับใช้ในนามสโมสรในบางข้อครับก็เป็นถือว่าเป็นข้อดีครับในการแข่งขันในนามทีมชาติครั้งนี้ครับ
ก็พยายามจะคาดหวังผลงานที่ดีในการแข่งขันครับอย่างที่พูดไปแบบประสบการณ์แข่งห้าปีหกปีตัวผมก็แบบประมาณสิบปีแล้วคือมันก็ ยังคงต้องการชัยชนะกันอยู่ทั้งคู่ครับแบบว่าอยากจะสร้างผลงานที่ดีให้กับให้กับทีมไทยแล้วก็ให้กับแบบเก็บไว้เป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองด้วยครับแบบว่าอยากจะมีเหรียญไว้ประดับผลงานของตัวเองไว้ครับคือเคยเคยมีเหรียญในซีเกมแล้วก็อยากจะมีในเอเชียนเกมให้ได้ครับซึ่งมันก็เข้าใจว่ามันก็ยากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยครับ
ส่วนตัวผมก็หวังแค่ขอเหรียญก่อนครับแต่ถ้าสูงสุดก็คงเป็นเหรียญทองแล้วก็อยากอยากได้เหรียญทองครับผมก็อยากให้ไทยชิงกันเองครับในรอบชิงครับเพื่อให้เหรียญอยู่ที่บ้านเราครับ
อยากเข้าถึงเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองอะไรเงี้ยครับแต่ก็มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างครับในเรื่องของแบบการแบ่งกรุ๊ปหรือว่าการถูกจับวางไว้ในจุดจุดไหนอะไรเงี้ยบางทีมันก็เราก็ต้องปรับตัวให้ได้เพราะว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่นอกเหนือจากในเกมมันก็เยอะครับปัจจัยที่ไม่เกี่ยวกับเกมที่เราต้องพยายามควบคุมให้ได้ที่มันอาจจะแบบมาโดยไม่ทันตั้งตัวก็รู้ว่ายากแต่ก็เต็มที่ครับจะพยายามแบบโฟกัสแล้วก็มุ่งมั่นไปที่การแข่งขันให้มากที่สุดในช่วงนั้นๆ
อย่าลืมฝากเชียร์พวกผมสองคนในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ด้วยครับก็เป็นเกมฟีฟ่านะครับพวกเราสองคนจะพยายามซ้อมเต็มที่แล้วทำผลงานให้ดีสุดเพื่อเอาเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยทุกคนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสุภชัยสิงห์แก้วครับชื่อในเกมชื่อเชเวลครับ
สวัสดีครับผมชนาธิปลีลานะครับผมเป็นโค้ชครับ
ณัชพลสมรัตน์ครับผมเอ่อชื่อในเกมฟุกทีเฮดครับผม
ผมภูรินทร์ร้องคันแก้วครับชื่อในเกมสโตนครับ
ผมสิกรินทร์นพรัตน์ครับชื่อในเกมนูซี่
ผมณัฐวุฒิหมื่นสาชื่อในเกมโทนี่เคครับ
สำหรับตอนนี้ครับความพร้อมก็ถือว่าดีเลยครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีความคุ้นชินในระดับหนึ่งเกี่ยวกับโหมดการแข่งขันที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็น้องๆก็ได้มีการแข่งขันมาก่อนแล้วด้วยนะครับตอนนี้เป็นในช่วงขั้นตอนของการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวครับผม
ก็มีผลครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่รูปแบบที่เราแข่งมาตั้งแต่เริ่มแรกครับต้องฝึกซ้อมแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากกว่าเดิมครับ
แตกต่างมากครับผมมันคนละขั้วกันเลยครับอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆไตรกีฬาแต่ว่าที่เราแข่งมามันเป็นแนวเอาชีวิตรอดมันก็ต่างกันคนละขั้วเลยครับก็เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ครับ
ท้าทายดีครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าผลการแข่งขันมันจะเป็นยังไงเหมือนได้ฝึกอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยทำมา
ก็ตอนแรกที่ได้ไปลองครับก็รู้สึกกดดันครับเพราะว่าแบบเป็นกติกาใหม่รูปแบบการเล่นแบบใหม่หมดเลยครับเป็นการเก็บคะแนนยิงเป้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยังไม่เคยเล่นมาไปลองวันแรกก็มียิงไม่โดนบ้างอะไรเงี้ยก็มีบ่นเหมือนกันแบบเออยากอะไรประมาณนี้
ก็ต้องกลับมาวางแผนใช้ความเร็วให้เร็วกว่าทีมอื่นครับต้องมีสมาธิแล้วก็ยิงเป้าให้แม่นกว่าเดิมครับ
ก็สำหรับคู่แข่งที่คิดว่าเก่งน่าจะเป็นจีนครับแล้วก็โซนใกล้ๆเคียงก็จะเป็นไต้หวันฮ่องกงแล้วก็เกาหลีครับผมสี่ทีมนี้ก็ถือว่าเขาอยู่ในโซนเดียวกันแล้วเหมือนกับว่าเขาจะเตรียมตัวแล้วก็ฝึกซ้อมมานานกว่าเรามากๆครับผมทำให้เวลาหรือว่าความเร็วที่เขาทำได้เนี่ยเร็วกว่าเรามากๆครับ
พวกเราผ่านประสบการณ์แข่งมาเยอะแล้วครับ ความกดดันก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ ส่วนมากก็มีแค่ความคาดหวังที่อยากจะได้เฉยๆครับ แล้วก็ตอนแข่งก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับ ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่าผลออกมายังไง จะได้ไม่ต้องเสียใจที่ได้ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับก็น่าจะต้อง ช่วยกันดึงสติแหละครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างเพราะว่าความกดดันมันก็เข้ามาเรื่อยๆก็อาจจะต้องช่วยกันดึงสติ
ภูมิใจครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนทีมชาติไม่ได้เป็นง่ายๆครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับผมก็มองไว้หนึ่งในสามเหรียญครับแต่ที่ต้องโฟกัสจริงๆก็น่าต้องล้มล้มโซนนั้นให้ได้ครับถ้าล้มโซนนั้นได้เราได้เหรียญติดติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอน
หวังเอาไปเล่น final ครับ ถ้าสมมติว่าเราได้ไปเล่นในรอบ final รอบสี่ทีมสุดท้าย เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะว่าเราได้ลุ้นเหรียญครับ แล้วเราก็ไปวัดยิงกับสี่ทีมที่เข้ารอบ final มา ก็มีสิทธิ์ที่ลุ้นเหรียญได้สามเหรียญเลย
สำหรับผมส่วนตัวก็หวังเหรียญทองครับแต่ก็ก็ต้องลุ้นแบบเออดูจากฝีมือไม้ลายมือแล้วเขาน่าจะเหนือกว่าเราเยอะก็สำหรับเราน่าจะไปชิงกับเขาน่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็น่าจะเต็มที่หลักๆก็น่าจะเป็นเหรียญทองแดงก่อน
ครับก็ในฐานะของโค้ชนะครับผมสิ่งที่เราได้รับจากการไปแข่งขันในครั้งนี้ผมผมคิดว่ามันคือประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ครับเพราะหนึ่งก็คือเราไปทำหน้าที่ในนามทีมชาตินะครับผมความคาดหวังความกดดันประสบการณ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้รับใช้ชาติเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากนะครับผมยังไงก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้รับมาเป็นประสบการณ์ให้เราต่อๆไปครับผม
ประสบการณ์ชีวิตที่ดี ครั้งหนึ่งครับ ที่แบบว่าได้ติดทีมชาติได้ไปแข่งเอเชียนเกม มีเรื่องไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟังครับพ่อเป็นทีมชาตินะอะไรเงี้ยครับ
ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมที่ได้มาเล่นเอเชียนเกมส์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แบบว่าบรรจุ E-Sport เข้าไป แล้วก็เป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ที่ว่าเป็นการยิงเป้าครับก็ไม่เคยแข่งแข่งอะไรแบบนี้มาก่อน
ครับผมก็ยังไงฝากติดตามนะครับผมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับผมในหลาย ๆ เกมนะครับที่เราส่งไปแข่งนะครับรวมถึง PUBG Mobile อย่างพวกเราด้วยนะครับผมเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมยังไงก็ ด้วยการแข่งขันในรูปแบบอื่นที่เราอาจจะไม่คุ้นชินนะครับยังไงก็ลองเปิดใจรับชมดูนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราได้ผ่านทางช่องทางต่าง ๆ นะครับผมกำลังใจจากทุกท่านเนี่ยมีผลสำหรับพวกเรามากนะครับในนามทีมชาติไทยยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยครับ